อ่าคนมาขายคนมาขายอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
มีอะไรขายมั่ง
สวัสดี
ปลาโท
ไม่ได้พ่อกันนาน
แม่ค้าเคลื่อนที่นะคะ
มาเด้อกินข้าวกินน้ำหุ้ง
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันเป็นหลายปีแล้วนะ
อ่าสั่ง
จะเป็นปี
เฮ้ยลาลูกศิษย์เฮีย
เอ๊ะ
โอ้ยละเนาะตาหนูนี่
ฝากกันให้อีกเราทำคลิป
โอ้ ยอยู่ใส่ก็คือเก่า
ให้กินดีๆก็ไปเกือกดินคุณน่ะ
คนผู้เก่า
ไม่รู้มือลอยแล้ว
อ่าลูกสิ้นพี่น้องเอ้ยเกือกดินมาแล้ว ป่าโท
นี่เขาเรียกว่าลูกชิ้นลูกชิ้นเด้ง
มัน
มีอะไรกิน
ไป
โดดเนาะ
บ้างอ่ะ
เลาะทางไหนมา
ฮะไปเรื่อยๆ
อันนี้นะท่านเราก็มาเจอ
ชิ้นเด้ง
กับแม่ค้าพุ่มพวง
อ้าว แม่ค้า
นะครับมาแต่ภาคใต้
ดวงจันทร์
อู
เผือกเผือก้ ไม่
ฮะ
เผือก
อ๋อโอ้ตายแล้วด่าเรา
มีอะไรบ้าง
เผือก
มีหลายอย่าง
ไม่อยากลง
อยู่ๆก็ว่าเราเผือก
ขี้ดินเลยอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเรา
อ๋อขายเผือกอ๋อไม่ได้ว่าเราเผือก
โถ่
เออเนาะ นึกว่าเราเผือก <laughs> ฮิว
แต่ว่าเอาเงินมาจ่ายให้หน่อยยี่สิบ
มีอะไร
อันนี้ไข่ห่านบ่
ถุงละสิบใช่ไหม
เออไข่ห่าน
เจอกันนะมีเรื่องตลกทุกปีเลยเนาะ
หงไม่ได้ห่านมีอะไรเพิ่มไหมฝั่งโน้นมีอะไรไหม
มีถั่วมีถั่ว
มีถั่วมีเผือกเพิ่นก็เว้าอยู่
ไม่ทั่ว อันนี้มีอะไรถุงเนี่ยอะไรอ่ะ
อันนี้เผือกชาบ
เออเผือกสาบอ่ะ
อันนี้ชาบ
ถุงละจักบาทนะ
ถุงละเจ้า
เอามาเอามากิน เส้นก้อนได้ไหม
ได้
ป้าเส้นก็ได้ป่ะสัน
รู้จักบ้านอยู่
กินฟรีได้ไหมอ่ะ
นะ เอาบอก
จัดไป
กินทำไมไม่ได้
กินฟรีได้ไหมป่ะสัน
นี่นะท่านแม่ค้ามาแต่ใต้หมดเลย
เนาะ แม่ค้ามาแต่ทางไกล
โอ้ตะหนูลงไปเก็บอีกบ่
อืม
ไม่
เสียดายของเนี่ย
มันแม่นอยู่บ่ตะหนู
ได้
มีอะไรอีกอ่ะ
ตาอ้วนเอาเงินจ่ายเพิ่นยี่สิบบาท
จะได้เนาะ
เสียดายของลูกสิ้น ลูกสิ้นลงไปกินบายอีกบัดนี้
มีอะไรที่น่า
มา
มันสุก
กินอีกไหม
ไม
คาต้นแล้วแน่เนาะ
่มันไม่ได้สุก
เอ
เอาเอานี่
อมันสุกแล้ว
เขาก็ปิดไปบ่ม
วันนี้งบน้อยมีน้อยใช้น้อยพอละ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โน่นทางโน้นไปเอาเงินทางโน้น
นะ อะไร How much
อืม
twenty
อะไรวะจะพูดว่ายี่สิบอะไรนะ
นะ
twenty พอนะ
อย่าบอกว่า two zero
อีหยังก็หวยเล่า
เอาไปโบ้ยมากินนะ
ไปกินมาหยังก่อน
อันแล้วก็เรียกว่ายี่สิบบาทแล้วก็เรียกว่าอะไร forty บาทบอก
โอ้ forty เลย โอ้ ดีมากเลย เออ
บัวจักแล้วไหมคะโอ้
คุยกับฝรั่งไม่ได้ยังไง
นู่นถามเขาสิ
ขาดทุนเลยนะ
ถามมาดาม
โอ้ได้ได้กำไรสิเนาะ
อันนี้ก็บรู้คือกัน
ยี่สิบคน forty คุณบอก
สี่สิบ
อ่ะ
เท่าไรก็ยี่สิบ forty บ่
ยี่ ไม่
ได้กำไรได้กำไร ไม่มีขาดทุน
ยี่สิบ forty มันบอกโอ้น่า
เห็นบ่นี่สุดท้ายกินบ่หมดนี่
เออ
ยี่สิบเขาว่าเท่าไหร่อ่ะ
twenty บาท
seventy บาท
แม่ค้าจากใต้
ไอโฟปฏิบาทนี่แปลว่าอะไรสี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบ
พอรู้อยู่แต่ก่อนไปอยู่พัทยา
แต่ก่อนอยู่พัทยา
ไปขายของห้าง
ขายอะไรขาย
ห้างเดไนอ่ะ
ขายอะไรพัทยา
ขายเสื้อผ้าไปอยู่ที่บริษัท
ขายเสื้อผ้า โอ้เคยเคยอยู่พัทยา
เคยอยู่พัทยา
ขายเสื้อผ้าและขายหวี
ขายห้างอยู่ไงบนห้าง
ฮะขายหวี
ไม่ใช่ขายหวีไม่
ฮะ
ไปอยู่พัทยาไปขาย
ขาย
หวีไม่ได้ขาย
หวี
ขายห้างเลย ขายกันห้างพุทธบอก
หวีไม่ขายขายผ้าบนห้าง
ขายหวีในห้างไป
เออ
เออไปขายหวี
อืม
ไปขายหวี
แต่ก่อนผมอยู่ประตูน้ำผมขายหวีได้
นะเออก็หวีได้หวีหัว
ผมขายหวีขายร่ม
โอ้ขายหวีขายร่ม
ขายสาก
ขายทุกอย่าง
เออไปเนี่ยแบง
กินอะไรไหม
ขายสาและขาดอย่าขาดครกนะ
เออ
ขายคกขายซาก ขายคก โอ้โห
อ่ะนี่แม่ค้าทุกท่านฝนตกแดดออกกันจะเห็นน้ำจงลงกันคือที่ได้ขายเนาะอยู่ในนี่ก็ได้เนาะ
ขายแล้วเนาะ
ขายบด
เออฝนตกก็ไม่ยานเลยเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
ญาติที่ยังกันปนแล้วก็มี
มันได้ทำแล้วไงมันอยู่ไม่ได้อ่ะเออจะเอาไปใช้
มันมันถ้าไม่ทำ ถ้าไม่ได้ทำนี่คืออยู่ไม่ได้
เออ เออมันไม่ได้ทำมันอยู่ไม่ได้
อืมมันก็ร้อนรนเนาะ
ถ้าทำแล้วก็อยู่ไม่ได้
วันหน้าจะไปบุกบ้านแม่ค้าอยู่
อืม
เนี่ยจะไปบุกบ้านแม่ค้าอยู่
นี่แม่ค้าพุ่มพวงไปเอาขอบคุณหลายๆ
แต่ยังไม่มีเวลาบุกสักทีเลยอ่ะ
มันยังมีเวลาบุกบ้านไหมคะใช่ไหม
มาเด้อมากินเนี่ยเผือก
ไปสายบ่เห็นที่บ้านไหมค่ะไก่เคลียร์ถมหมด
ฮะ
ไก่เคลียร์ถมหมด
เพื่อนน่ะ
เออ เนี่ยไปสายไก่เคลียร์ถมหมดเลย บ้านหลังเล็กนิดเดียว
แม่ค้าพุ่มพวงนะท่านผมเคยถามอยู่คือบ่ใส่สามล้อซาเล้งเพิ่นขับว่าเป็นไหนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นแนวนี้
เป็นแนวนี้ซาเล้งยอมแพ้
เออ เป็นแนวนี้
หวานไปเลย
เดี๋ยวมันจะพาไปคว่ำตาย
เออ
หวานเลยเนี่ย
เราบอกให้ไปกิน
ไปทั่วเลยเนาะ
ไปทั่วเลยเมื่อเช้านู่นวน
เออตอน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 เช้านี่มีกับข้าวบ้างไหมหรือไง
มีมี
อ๋อมีอยู่
ข้าวมี
โอ้
มีอยู่
ลาบ
น้ำพริกอะไรนะ
ใช่ไหม
มีน้ำพริกปลาดุกแมงดา
เออ
อืม มีน้ำพริกสวรรค์ไหมนรกเขามีแล้วเหลือเหลือน้ำพริกสวรรค์
นรกนรกยังไม่ทำ
ถุงละยี่สิบเหรอ
หมกน้ำไม่
ถุงละยี่สิบ
เออ
แจ่วปลาดุกแมงดา
อืม
อยากกิน
มีพริกมีผัก
อยากกินแต่จะอิ่มแล้ว
ถุงบอกไงถุงละยี่สิบ
กินข้าวอิ่มแล้วไม่ค่ะเอ้ย
นี่เก็บเบิร์ดอีก
เออ
นึกว่าแจกฟรีหมดนี่ก็แจก
เอาขอบคุณหลายๆ
ตาอ้วน
ฟรีแหละ
เมื่อเช้านี้ทำไอ้นั่นไปทำหมกกระปู
ไม่ซื้อไว้กินตอนเย็นเหรอ เหรอ
อืม
ทำ
เอา
หม้อกระปูเขาชอบกินทางบ้านอีกุด บ้านน้อง
อืม
จะเรื่องเขาบ้านนี่คุดคุณบ่นี่
เข็มกินหม้อกระปู
ไปฮอดอีกุดอีน้องเข้มพุ่นบ่
ไปหมดแล้ว
ไปหมด
อ๋อตัว
ไปทุกหมู่บ้าน
ทะลุนู่นนาโพน
เจ้านายเฮ็ดซาเล้ง
ไปถึงนาโพนน
ใจละหลาย
อืม
โอ้ไปไกลแล้วนี่
มันบถนัดเนาะ
เริ่มต้นแต่ไปโพนแพงไปอีกุด
มีบ้านไหนที่ไม่ได้เข้านี่
ออกนาโพ
คนทองล่ะเข้าไป
โพนแพงนั่นนาเพียงไม่ไป
ทำไมไม่ไป
บ้านใต้ก็ไม่ไปกลัว
ไกลเกิน
โอ้นาเพียงมันก็ไก่โพด
ไกลเกิน
เฮ้ย
นาเพียงมันลึก
นาเพียงมันนู่น
มัน
ไกลนะนาเพียงนะ
ไม่ทางมันเปลี่ยวไง
เพียวแล้วก็ไกลด้วย
ใช่ไกลด้วยเป็นบ้านที่ลึกมาก
นี่ไป
มันเป็นบ้านที่ลึกเนาะ
อืมไกล
อืม
บ้านใต้นาเพียงในบ้านมันลึก
มันคุ้มค่าน้ำมัน
มันไกล
กว่าจะ
มันไม่คุ้ม
ยามนั้น
เข้ากว่าจะเข้าในบ้านเขามันก็สองสามกิโลหน่อย
มันไม่คุ้มค่า
อืมเอา
มันต้อง
กินไม่หมดใช่ไหม
ไปบ้านสั้นๆเนาะบ้านไม่ลึกเนาะ
บ้าน บ้านไม่ลึก
เออ
ไปบ้านที่ถึงวัย
เอา ไปบ้านที่ไม่ลึกมากเราท่านเอาสั้นๆพอไม่ต้องลึก ไม่ต้อง
และ
เอาแบบพอ
เข้าลึก
มาทำอะไรกันเนี่ย
กระเทินอะ
ฮะ
มาทำอะไรกัน
มานั่งคุยโซเล่กัน
อ๋อ
ก็มีแนวเฮ็ด
นึกว่ามีอัน
อืม
นึกว่ามีมาทำอะไรกัน
เปล่า มาทำส้มตำกิน อืมเอาไข่ห่าน
เออ
เดี๋ยวลูกลูก
เออเอา
ผู้ชายป่ะ
ระเบิด
ขอบคุณหลายๆมี
ขอบคุณมากไปแล้ว
มีมะนาวกินไหมล่ะอยู่บ้านนะ
มีเยอะ
มีอยู่เนาะ
มีมะนาวเยอะ
นึกว่าไม่มี นี่เต็มต้นเลยนะ
เอาไข่หงมาให้หน่อย
ทำสไลด์เอาดิ
ก็กินด้วยกัน
เอา
ไม่เอา
เอาไปให้ป้าลองทำสไลด์แบ่งกันใช้
ซื้อใหม่
ขายหงขายหงมาแล้วบ่
เอาไข่หงมาเลย ตรงท้ายหืมแม่มา
นะอยู่ไปอยู่มามีใครผม
หืมมันจองทำ
เอาจะถุง
ถุงเดียวครึ่งถุงได้ไหม
หนึ่งแถมหนึ่งแล้ววะ
โอ้
เอาครึ่งถุง
ย ถุงถุงมันสามลูกจะแบ่งยังไงอ่ะ
ครึ่งถุงได้ไหม จักแล้ว
อีกอีกลูกหนึ่งก็ผ่าครึ่งนะ
ป้า เบิ้ง น้ำมันไอ้น้ำกระเด็นใส่เต็มเลย
น้ำกระเด็นใส่
เออไม่เป็นไรเช็ดๆหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สุดยอด
แต่หนอกกันบ่เป็นหยังดอก
นี่เราก็เรียกว่าไฮโซ ไฮโซก็รู้มาตามทาง
เขาเรียกน้ำอย่างฮะ น้ำตามทางกระเด็นใส่เต็มเลยไหม
น้ำ
น้ำบริสุทธิ์
มาเอาจะไปล้างให้ มันห้อยมา
เดี๋ยวมาโซเล่นั่งคุยกันอยู่นี่แหละพี่น้องเว้ย
ไม่จะถอดก็ไม่ได้ถอดไม่จะตกก็ไม่ตก
อืม
พอตำนี่เหรอยังยังพายุ
ถอด
ท่วมกาฬสินธุ์แม่เบิ่งข้าวมาเท่า
เสื้อกันฝนนะถอดได้อย่าถอดโซงนะ
เยอะไหม
กาฬสินธุ์ท่วมเลย
ไม่ไปซื้อของนะ
เต็มทาง
ไหนล่ะยาตัวไหนวะฉันว่าแกะอ่ะ
เออลำเลยจ้ะ
เดี๋ยวรอไม่มีใครอยากเลย
อย่างนี้
แม่ค้าสู้ชีวิตนะท่านมาจากภาคใต้
อืมอร่อยปะเนี่ย ครับ
ขามันสั่นเนาะ
เอ็มพี่หนิ
มันนำเกียร์เกลือมาเกลาะเอาไปดอก
อืมขากับสตาร์ทรถบ่อยากวิ่งแล้ว
ฮะ
ตัวเรื่องเกลาะ
รถมันสูงกว่าขา
ครับ
ต้องไปสตาร์ทมือแล้วล่ะ นะ ไม่ได้เจอกันนานทุกท่าน
กลนเต้าหมดยังเหรอ ไม่นะ
เดี๋ยวจะ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อืม